โซอี้รู้ดีอยู่แล้วว่าควินเป็นแค่มนุษย์ธรรมดา เธอจึงอยากเล่าเรื่องสั้นๆเรื่องหนึ่งให้ฟังในระหว่างการเดินทาง นานมาแล้ว มีดินแดนพิศวงแห่งหนึ่งถูกสร้างขึ้นนอกเหนือจากขอบเขตของกาลเวลาและมิติ ดินแดนแห่งนี้เต็มไปด้วยสิ่งลี้ลับที่มนุษย์ยากจะเข้าใจ หลายสิ่งหลายอย่างดูไร้เหตุผล ขัดกับตรรกะที่เราคุ้นเคย ผู้คนจำนวนไม่น้อยพลัดหลงเข้ามาในที่แห่งนี้ บางคนก็เผลอเข้ามาโดยไม่ได้ตั้งใจ ทว่าประตูของดินแดนนี้จะเปิดรับแค่เพียงมนุษย์เท่านั้น หากมนุษย์คนใดเกิดตายระหว่างอยู่ที่นี่ จิตวิญญาณและร่างกายจะกลับคืนฟื้นขึ้นมาใหม่เช่นเดิม มันฟังดูอัศจรรย์เลยใช่ไหมล่ะ แต่ความน่าสนใจมันอยู่ตรงนี้ บุคคลนั้นจะไม่ได้อยู่ในสถานะของมนุษย์อีกต่อไป และจะถูกเรียกว่าผู้ถูกสาป สิ่งที่ต้องแลกมากับการฟื้นคืน คือสภาพร่างกายที่เปลี่ยนไป และหากเกิดตายอีกครั้งในสถานะของผู้ถูกสาป คนคนนั้นก็จะดับหายจากทุกสรรพสิ่งไปตลอดกาล โซอี้เว้นช่วงเล็กน้อยเพื่อดูสีหน้าของควิน ก่อนจะพูดต่อ ปลาหน้ามนุษย์ที่เจอมาก่อนหน้านี้ ก็เป็นหนึ่งในผู้ถูกสาป แต่มันยอมแพ้ให้กับโชคชะตา จึงโดนดินแดนที่ว่ากลืนกินจนร่างกายไม่เหลือเค้าเดิม ควินตกใจกับสิ่งที่ได้ยิน เพราะนั่นหมายความว่าในตอนนี้ เธอเองก็กำลังอยู่ในดินแดนลึกลับที่โซอี้เพิ่งพูดถึง โซอี้ยังเล่าต่อ ยังมีเรื่องแปลกๆอีกมากมายที่เธอคาดไม่ถึงเลยล่ะ เพราะดินแดนที่ประหลาดนี้ถูกแบ่งออกเป็น3ส่วนหลักๆด้วยกัน ส่วนแรกคือพื้นดินที่อยู่ล่างสุด กลุ่มคนที่อาศัยอยู่ที่นั่น ส่วนใหญ่จะเป็นประเภทเดียวกับเจ้าปลาหน้ามนุษย์ แต่ก็มีบ้างที่ยังคุยกันรู้เรื่องแบบเธอกับฉันในตอนนี้ และถัดมาคือส่วนกลาง จะเป็นพื้นที่ของเกาะลอยฟ้า มีเกาะน้อยใหญ่อยู่เยอะแยะมากมาย ปลายทางที่เราจะไปก็เป็นที่นี่แหละ สุดท้าย พื้นที่ด้านบนสุด มันถูกเรียกว่าวังของราชา ฉันเองก็ไม่รู้หน้าตามันเป็นยังไง มีหลายข่าวลือว่าทางออกอยู่ที่นั่น ซึ่งทั้งหมดที่ฉันพูดมาทุกสิ่งมีชีวิตที่อาศัย ต่างเรียกที่แห่งนี้ว่าโพรงกระต่าย คงเพราะไม่ว่าอะไรก็ตามที่สร้างดินแดนอันวิปริตนี้ขึ้นมา มันมีรูปร่างคล้ายกับกระต่ายขาว และที่สำคัญเธอเข้าใจถูกต้องแล้ว ควิน ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไร ในตอนนี้เธอได้พลัดหลงเข้ามาในดินแดนที่ฉันเพิ่งพูดถึงแล้ว จบประโยคนั้น ทั้งสองก็มาถึงทางออกของประตู โซอี้บอกกับควิน ถึงเวลาที่เราต้องออกจากตรงนี้แล้ว และมีอีกเรื่องที่เธอควรรู้